เออโอ้เยี่ยมเยี่ยม เยี่ยม โอ้แรงแรง โอ้ จะรอดไหมวันนี้ดูท้องฟ้าทำไม เมฆ ทำไมหนาจังเลยหนุนมาจากฝั่งเขมรนั่นแหละดูอะไล่มาแล้ว โอ้ ไม่น่ารอดครับวันนี้ไม่น่ารอด สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านครับ อยู่กับช่อง YouTube รถดั้มสวยๆจารัตครับ นางงาน ห้าหมื่น คิวครับ วันนี้ ดูท่าจะไม่รอดครับฝน โอ้ จานชู โอ้ จะไม่มีมองไปแล้วพี่น้องเอ้ย น่วมหมดแล้ว โอ้ เดินหน้านิดหน่อยตาน ตาน เดินหน้านิดนึง ให้มันเหยียบเนินเนี่ย พอพอพอ อ่า สงสัยจะต้อง น่าจะได้ ต้องไปเอาดินมาปูอีกครับ เนี่ยปูไปข้างหลังเนี่ย ให้มันถึงเนี่ยแจ๋วเลย เดี๋ยวบอกจานสนก่อน เลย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 เย็บเย็บ โอ้ โอ้ น่วมหมดเลยไหม โอ้ ให้สนเดินมาตักดินตรงนี้ปูตรงนี้อีกไหม
เนี่ยที่ผมไปอ่ะ
เออ
มีดินแห้งอยู่
ให้คันนั้นเดินมาดีกว่าเนาะ เพราะว่าคันนี้มันเดินบ่อยไม่ได้เลยตรงเนี้ย น่วม เดี๋ยวบอกทอทงก่อน เอ็กไปดันตรงนั้นหน่อย เนี่ย นี่ไอ้ทางลงตรงเนี้ย ทางลงเนี่ยดันไอ้เปียกๆออกพี่จะให้สนมาเกาเอาดินแห้งมา มาปูนี่
ล็อกนี้ใช่ไหม
เออเนี่ยลงเนี่ย ตัน ฮัลโหล บอกบอกบอกไอ้สนเดินมา เอาดินมาปูทางหน่อยเด้อ เนี่ยเดินมามาขุดดินตรงเนี้ยตรงเนี่ย ตรงแถวแถวรถไอ้ต้อมอ่ะ ที่รอบสุดท้ายที่เราเหลือเหลือทางขึ้นไว้อ่ะ โอ้ โอ้ ไก่ย่างครับไก่ย่าง ไก่ย่างครับพี่น้อง ว้า โอ้ลูกพี่มาเยี่ยมครับ
โอ้ใกล้แล้วเว้ยใกล้แล้วเว้ย
ไปไหนพี่
เออมาชมดูผลงานใกล้เสร็จแล้ว
ไกลแล้ว
เอาใกล้แล้วอีกประมาณสี่ห้าวัน เออฝนไม่ตก เออ สู้สู้สู้ จะได้ดูเขา
ดูรถเทวดาจะมาอีกแล้ว
มาอีกแล้วเดี๋ยวไม่รู้มายังไงเนี่ยแต่ลมอย่างนี้ไม่น่ากลัวหรอก
แต่ทางนี้มันบางไงแค่นี้เอง
นี่บาง
ครับ
อย่างนี้นี่ก็บางเหมือนกันนะ
บางแล้ว
อะไร ของพี่ไปหนาข้างบนนิดนึง
บ่
ทางขึ้นเลยแหละ
โอ้ เรือซ้ำๆกันไหม
เหลือ
ดิน
อ่ะกันนี่นะ
ครับของพี่กับทางเนี้ย
อันนี้จะเหลือมากกว่านิดหน่อยอยู่
บ่
อืม
อ๋อ
มากกว่านิด
แสดงว่าของพี่ก็เหลือนิดเดียวเองนะ
ใช่คือพี่ไอ้นั้นมันไอ้พวกนั้นยังไม่ได้ดึงไงอันไมโครดึงเอา
ไหน
ตัวนี้มันก็เอา
อ๋อ
จะมีเหลืออยู่เม็ดสองเม็ดอ่ะ
ครับ
ดึงเอาเลยโยน
โคโยนเอาเลยเนาะ
นั่นแหละ ก็ถึงพอถึงไอ้หญ้าเขียวๆนะก็ถือว่าฝนตกมาก็ไม่กลัวแล้ว
นั่นแหละ
นั่นแหละ
ไม่กลัวแหละ วิ่งสบายเลยเนาะ
มันอยู่แล้วถนนอยู่แล้ว
ผมนี่แหละ เนี่ยตัวยากเลยตอนนี้
อันนี้ยากเลย
ใส่เยอะไม่ได้
ต้องต้องปูไปเรื่อยด้วย
น่วม
รีบรีบปูเลย ตังไว้
นี่เอาไมโครเดินมาแล้ว
นั่นแหละ
ดูไมโครมาแล้ว เพราะคันนี้เดินบ่อยไม่ได้เลยนะ มันน่วมจมเลยได้นี่
หนัก
ครับ
เริ่มมันหนักอยู่
มันเหยียบไม่ได้ได้นี่แถวเนี้ย
ต้นมะพร้าวต้องอย่าลืมเกี่ยวไปด้วย เกี่ยวต้นมะพร้าวของต้น
น่าเหยียบเหยียบต้นต้นมะพร้าวสองต้นนั่นน่ะ
ใช่ต้องเหยียบไว้
ถ้าไม่เหยียบไม่ได้หรอกจมเลยเลย
เพราะมัน
ตักไปตักมาน่ะ
เออมันคล้ายๆมันเป็นสมองไง
ครับ
แต่เรามันยังเกาะไว้ตลอดเลย
โอ้ทำ บ่
เออมะพร้าวมันมันเกาะของมันตลอดเลย
อ๋อ แต่ฝั่งนู้นไม่ค่อยมีดินสมองนะ
ใช่ข้างล่างเป็นหิน
เนาะ
อืมพอเจาะไปเม็ดแปดสิบเซนก็เจอหินแล้ว
อืม นี่มันก็จะหมดแล้วนี่ สองสามวันก็เห็นแล้วนี่
เห็นเห็นผลแล้ว
ถ้าฝนไม่ตกนะ
เราจะลงนะ
นี่ระดับฝั่งนี้มันอยู่แค่นี้เองพี่
ของโอเขาวิ่งมาตรงไหนนะ
นี่ระดับมันนะ แค่นี้เอง
โอ้เออ รับมันนั่นน่ะ พวกเราถือว่าขุดเกินเยอะนะ เนี่ย
เกิน
เกินเกินที่เลย
ครับ เยอะอยู่เยอะอยู่
ใช่ไหมของโอเขา เขา
โอ้ยกดำมายกดำ ยกดำ เออ โอ้ยขับยังไงมาตกหลุมนี่ ยกสุดเลย สุดเลยสุดเลย เออเอาถอย ไปไม่ขึ้น เรียบร้อย
ถอยถอยถอยแล้ว
โอ้
จบหน้าจบหน้าจบหน้า
ขับรถไม่เปิดจมูกบ่
ตีโค้งมาร้อยเดิมมาเลย
เออ
ลายลูกลายไว้ ลากไว้ลากลาก
ลากถอยดีกว่า
ถอยถอย
ครับ ต้องมาเอาดินมาปูทางก่อน ปูทางก่อนปูทางก่อน ใกล้จะถึงเส้นชัยแล้วพวกเรา เดี๋ยวเสร็จงานนี้ เดี๋ยวจะ พาไปยิงหมูป่า
ป่าเอ้ยบัตรโยกบัตรยูมาเซนมาโค้งมาเซนมาเซน
โอ้โอ้ โอ้
ใส่น้อยเอาอย่างนี้แหละ
ฮะ
ใส่น้อยเอาอย่างนี้แหละไปงาน
ครับ ใส่เยอะไม่ได้หรอก
เราจะไม่ได้เนี่ยเร็วไปงานเร็ว
เอา
จบเลยเนี่ยโยนอย่างเดียว
ฮะ ครับ
เร็ว
นี่มาถึงแค่ตรงนี้อ่ะ
นี่ก็โยนเลยเลย
นี่แค่นี้เอง
โยนเราอยู่นอนแป๊บเดียวนี่วันเดียว
ครับ
ตัวเสร็จก่อนพี่เนี่ยนี่เลย
โอ้มันยากข้างหลังพี่นั่นน่ะ
นี่นี่
มันน่วม เทใส่ถ้าใส่ไม่เยอะเร็วอยู่
นี่
ไม่ต้องใส่เยอะ โอ้ ยกเลย โอ้ท่อต้นน่าจะนับจะน้อยหรอ ปูทางก่อนครับ ปูทางก่อนครับ เพื่อให้ ได้วิ่งคล่องๆหน่อย ทีมงานเข้มแข็งครับช่วยกันทุกคน โอ้ โอ้โอ้ โอ้ แจ๋วเลยครับ เอ๊ะ สตี สตี เออ โอ้ เกือบหมดเกือบหมด โอ้ โอ้โห ช่วยกันครับช่วยกัน ร่วมด้วยช่วยกันครับ ทีมงานมาตรฐาน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม